ทุกคนทราบกันไหมคะว่าขยะประเภทใดเนี่ยใช้เวลาย่อยสลายนานแต่มีปริมาณมากที่สุดในโลกค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นั่นคือขยะประเภทพลาสติกค่ะ เนื่องจากต้นทุนต่ำผลิตได้ไว ปริมาณจึงมีมาก คนจึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ แต่ผลกระทบก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือขยะพลาสติกเนี่ยส่วนใหญ่ย่อยสลายไม่ได้ใช่ไหมคะ คนจึงต้องนำไปรีไซเคิลให้ถูกวิธีค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เราจะมาสอนกันแยกขยะนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะมาพูดถึงผลกระทบกันค่ะ ผลกระทบก็มีมากมายนะคะ เช่น การที่ขยะพลาสติกลงไปในแหล่งน้ำแล้วย่อยสลายกลายเป็นไมโครพลาสติกปนเปื้อนในแหล่งน้ำแล้วก็หมุนเวียนกลับมาให้เราดื่มอีกรอบนึงค่ะ ซึ่งไมโครพลาสติกนะคะ ยังสะสมอยู่ในร่างกายในข่าวล่าสุดเห็นไหมคะว่าไมโครพลาสติกเนี่ยปนเปื้อนอยู่ในน้ำอสุจิผู้ชาย แต่ไม่ได้ทำร้ายแค่มนุษย์นะคะทำร้ายยันสัตว์ทะเล โดยการที่เต่าทะเลนะคะกินขยะพลาสติกเข้าไป คิดว่าเป็นแมงกะพรุน แต่ความจริงไม่ใช่ มันย่อยสลายไม่ได้ จึงอุดตันในลำไส้ ขับถ่ายออกมาก็ไม่ได้เหมือนกันทำให้ท้องอืดแล้วก็ตายในที่สุดค่ะ สัตว์น้ำอื่นๆค่ะ เช่นปลาทูในตลาด งานวิจัยพบว่ามีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกในกระเพาะของปลาทูที่วางขายในตลาดสด และสัตว์น้ำอื่นๆอีกเช่น ปูสีฟ้า การศึกษาปูสีฟ้าพบว่าการกลืนไมโครพลาสติกส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบทางเดินหายใจ การเจริญเติบโตและการสืบพันธุ์ค่ะ วิธีการแยกขยะอย่างง่ายนะคะ เพียงแค่คนเรามีจิตสำนึกที่มากพอเราก็จะสามารถแยกขยะได้อย่างง่ายได้เลยค่ะ ดูนะคะ จุดทิ้งขวดพลาสติก จุดทิ้งขยะ เราเนี่ยจะทิ้งขวดพลาสติกในจุดทิ้งไหนคะ
พลาสติกสิ
ถูกต้องนะคะ เพราะว่าการแยกขยะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถนำขยะไปรีไซเคิลได้อย่างง่ายดายแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะส่งต่อให้ร้านขายของเก่า หรือเราจะนำไปรีไซเคิลได้ เช่น การนำขวดพลาสติกไปเป็นกระปุกออมสิน นั่นเองค่ะ